สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้วันแรกเลยค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราอย่างเป็นทางการนะคะ World Tea and Coffee Expo 2022 ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันใจกลางจังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะคะ อยู่ที่ศูนย์การประชุม Empress โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นกันเช้าวันแรกนะคะ งานของเรา 24 ถึง 27 กุมภาพันธ์ค่ะ ในโซนนี้นะคะจะเป็นโซน symposium ที่เราจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ทั้งเรื่องของกาแฟและก็ชาในประเทศไทยนั่นเองค่ะ วันนี้ห้องแรก topic แรกนะคะ เราก็จะเป็นแบบ Hybrid Exhibition นั่นเองนะคะ ในยุคนี้ยังคงต้อง Social Distancing กันอยู่นะคะ แล้วก็อยู่กับดิฉันสรุดาชูศรีรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับในโซนของ symposium ค่ะ หัวข้อแรกเริ่มกันเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของ Exports of Thai Coffee Beans Tea Leaves to World Market Problems and Solutions เริ่มกันนะคะ ก่อนที่วันนี้เนี่ยจะเข้าสู่นะคะในช่วงของการสัมมนาด้านบนเวที เราได้รับเกียรตินะคะ จากผู้ทรงคุณวุฒิถึง 5 ท่าน ที่จะมาร่วมกันแบ่งปันข้อมูลประสบการณ์เรื่องราวนะคะ ในมุมมองต่างๆ ของทั้ง 5 ท่านค่ะ ครบเลยค่ะ จากทั้งมุมของเรื่องของกาแฟเอง จากทั้งมุมของชานะคะ ท่านแรกท่านก็จะมาพูดภาพรวมค่ะ ในฐานะที่ท่านนั้นเป็นนายกสมาคมกาแฟไทยค่ะ นั่นคือคุณวินิดามังกรกาญจน์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปพบกับท่านกันก่อนเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากที่เชิญมาที่งานวันนี้นะคะ ในส่วนของ หัวข้อแรกนะคะ ก็อยากจะขออนุญาตแนะนำสมาคมกาแฟไทยก่อนที่จะเริ่มเพื่อที่จะเห็นภาพของกาแฟว่ากาแฟในยุคของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของสมาคมเราเองก็จริงๆเราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2525 หรือถ้านับปีแล้วปีนี้ก็ครบ 40 ปีพอดีนะคะ สมัยก่อนเนี่ยตลาดกาแฟไทยเนี่ย เราเป็นผู้ปลูกกาแฟ เรามีกาแฟเพื่อส่งออกในปริมาณที่มาก ก็เลยกลายเป็นว่าผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับการส่งออกกาแฟได้รวมตัวกันเพื่อก่อตั้งสมาคมผู้ส่งออกกาแฟ ในยุคนั้นของสมาคมเนี่ยภารกิจหลักของสมาคม คือช่วยบุกเบิกแนะนำเมล็ดกาแฟไทยสู่ตลาดโลกทำให้กาแฟเนี่ยกาแฟของไทยสามารถเข้าไปเป็นสมาชิกของ ICO หรือ International Coffee Organization นะคะ แล้วสมาคมเองก็ได้ช่วยตั้งมาตรฐานกาแฟไทยให้เป็น FAQ หรือ Fair Average Quality เพื่อที่จะเป็นมาตรฐานในการสามารถส่งออกเมล็ดกาแฟไทยได้ และได้ผลักดันให้มีการทำงานกับ3ภาคส่วนก็คือเกษตรกรภาครัฐและทางสมาคมกาแฟ ซึ่งของเราเราช่วยในการประกันราคากาแฟให้กับโรบัสต้าในยุคนั้นนะคะถึงปัจจุบันเลยทีเดียว แต่กาแฟของไทยเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายใน 40 ปีที่ผ่านมา จากยุคที่เราเคยเป็นผู้ส่งออกกาแฟ ถึง80%ของผลผลิตในประเทศ ผ่านไป 20 ปีประเทศไทยเนี่ยก็ได้ปลูกกาแฟน้อยลง มีการบริโภคกาแฟได้มากขึ้นในประเทศนะคะ ผลผลิตของประเทศไทยเองเนี่ยไม่พอในการส่งออก ในปี 2010 เอง สมาคมก็ได้เปลี่ยนชื่อจากสมาคมผู้ส่งออกกาแฟเป็นสมาคมกาแฟไทยในปัจจุบัน สมาคมเราเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมให้ความรู้และสร้างเครือข่ายธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ เราเองเราก็เป็น member ของสมาพันธ์กาแฟอาเซียนนะคะหรือ ACF ASEAN Coffee Federation บทบาทของสมาคมตอนนี้คือเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภาคเกษตร ภาครัฐและเอกชนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้า แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟ ทั้งห่วงโซ่ค่ะ member ของสมาคมก็จะมีตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ มีที่ทำเกี่ยวกับ trade เรื่องกาแฟดิบ แล้วก็กาแฟ ผลิตภัณฑ์กาแฟต่างๆ มีโรงคั่ว มีกาแฟ instant มีกาแฟพร้อมดื่มนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็มี member ที่เป็นร้านกาแฟค่ะ ทีนี้ขอพูดถึงความสามารถในการแข่งขันของกาแฟไทยในยุคการค้าเสรีนี้ จริงๆ อย่างที่ทราบก็คือกาแฟตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ แต่ถ้าเราทำความเข้าใจและยอมรับ แล้วก็สามารถปรับตัวเองได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะก้าวต่อไปแล้วก็ ขยายตลาดกาแฟได้ แต่ก่อนอื่นขอพูดถึงภาพรวมของกาแฟตลาดโลกนะคะ ปี 2021 กับ 22 นี้จริงๆ ICO คาดการณ์ว่าตลาดกาแฟโลกจะมีผลผลิตมากกว่าการบริโภค ผลผลิตของกาแฟตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ 10 ตัน เอ้ย 10 ล้านตันนะคะ แล้วก็ การบริโภคเนี่ยอยู่ที่ 9.89 ล้านตัน โดยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาการบริโภคกาแฟของโลกเนี่ยเติบโต40%แต่ว่า การผลิตกาแฟเนี่ยเติบโตแค่ร้อยละ 32 ทีนี้กลับมาดูในตลาดของประเทศไทยเองนะคะ การนำเข้าเมล็ดกาแฟดิบ อ๋อขอโทษค่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง คือใน 20 ปีที่ผ่านมาค่ะ จริงๆอย่างที่ว่านะคะ กาแฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาก จากที่เราเป็นผู้ส่งออกกาแฟ ตอนนี้เราเป็นผู้นำเข้ากาแฟ อันนี้จะเห็นได้จากสถิติการนำเข้ากาแฟดิบ ในปี 2001 ประเทศไทยได้นำเข้ากาแฟดิบเพียง 12 ตันเท่านั้นนะคะ แต่ในปี 2021 ประเทศไทยมีการนำเข้ากาแฟดิบถึง 58,000 ตันทีเดียว และในส่วนของผลิตภัณฑ์เองเนี่ย ประเทศไทยก็มีการนำเข้าที่เติบโตอย่างต่อเนื่องใน 20 ปีที่ผ่านมา ในแง่ของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยเราหมายถึงกาแฟคั่ว กาแฟสำเร็จรูป กาแฟสำเร็จรูปผสมนะคะ จริงๆใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้เยอะเท่ากาแฟสารนะคะ ก็คือเติบโตถึง 560% จาก 2,400 ตันเป็น 16,000 ตัน ซึ่งเติบโตจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นกาแฟสำเร็จรูปมากที่สุดค่ะ ส่วนการบริโภคกาแฟในประเทศไทยตอนนี้ก็ยังไม่มากเท่าเพื่อนบ้านหรือว่าในโลกนะคะ ถ้ามากที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นประเทศฟินแลนด์อยู่ที่ประมาณ 1,000 แก้วต่อปีต่อคน ส่วนประเทศไทยก็อยู่ที่ 300 แก้วต่อปีต่อคน ซึ่งก็จะเห็นว่าจริงๆในตลาดของกาแฟเนี่ยเรายังมีรูมที่จะเติบโตอีกมากมายเลยค่ะ แล้วหลายปีที่ผ่านมาจริงๆแค่ 10 ปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมกาแฟไทยเนี่ยมากมายทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างปลายน้ำเลย เราจะเห็นได้ว่าการ แปรรูปของตัวเมล็ดกาแฟสารก็มีการ วิธีการใหม่ๆที่มากมาย แล้วก็ได้รสชาติใหม่ๆ ส่วนวิธีการคั่ว ของ อุตสาหกรรมเราเองก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วไปถึงในสู่ของการชงกาแฟ ทั้งในบาริสต้าที่มีความสามารถอีกหลากหลายเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆในตลาดกาแฟของเราเนี่ยมีการเติบโตและมีการพัฒนามากๆ ทำให้อุตสาหกรรมเราทุกวันนี้เนี่ยมีการพัฒนามากทั้งห่วงโซ่กาแฟเลย แต่จริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าเราตอนนี้เรานำเข้ากาแฟเราไม่สามารถที่จะส่งออกกาแฟของเรานะคะ ในตารางนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าการส่งออกกาแฟของไทยเองเนี่ยก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าอาจจะขอแสดงตรงกราฟสีฟ้าแท่งสีฟ้านะคะ แท่งสีฟ้าจะเห็นว่าในปี 2001 เนี่ยประเทศไทยที่เคยส่งออกกาแฟมากมายถึง 65,000 ตันในปี 2001 ในปี 2021 เราส่งออกกาแฟสารนะคะ เป็นแค่มูลค่าแค่ 375 ตันเท่านั้นเอง ก็คือเราเองเราก็เปลี่ยนจากประเทศที่ได้ส่งออกกาแฟเป็นประเทศที่ได้นำเข้ากาแฟอย่างเต็มตัว ในส่วนของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยจริงๆของประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกผลิตภัณฑ์กาแฟ มากขึ้นทุกปีนะคะ อันนี้ก็จะแต่ว่าแทนที่จะเป็นเมล็ดกาแฟดิบก็จะเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟ ซึ่งก็คือรวมด้วยกาแฟคั่ว กาแฟผสมสำเร็จรูป แล้วก็กาแฟสำเร็จรูปตามลำดับค่ะ จะสังเกตว่ากาแฟสำเร็จรูปของเราเนี่ยนะคะในปี 2001 ส่งออกแค่ 61 ตัน แต่ในปี 2021 ส่งออกถึง 13,000 ตันทีเดียว แปลว่าโอกาสของตลาดกาแฟที่จะส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยยังมีอีกมากมายนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะสรุปว่าจริงๆประเทศไทยถึงแม้เราจะเป็นผู้นำเข้า กาแฟที่มากมาย แต่ว่าจริงๆเรายังมีโอกาสในการส่งออกอีกเยอะนะคะ ถ้าผู้ประกอบการมีความเข้าใจถึงตลาดที่ชัดเจน ยอมรับในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปและปรับตัวโดยการที่ทำให้สินค้าเรามีมาตรฐานที่สู้กับคนอื่นได้ เราก็คิดว่าตลาดกาแฟของเราเนี่ยสามารถที่จะสู้กับตลาดโลกได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นั่นคือท่านแรกค่ะ จากท่านนายกสมาคมกาแฟไทยนั่นเองนะคะ ท่านก็ได้เปิดพูดถึงภาพรวมนะคะ เรื่องของกาแฟตั้งแต่ตลาดโลกกันเลยจนมาแคบในประเทศไทยของเราเองนะคะ